ฝ้ายหมักโคนนะคะ มัดหมี่ลายเกสรผืนนี้สีดำถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาตัดออกมาแล้วสวยนะตัดเป็นผ้าถุงตัดกระโปรงได้เลยคุณลูกค้าคะตัดติดตู้ไว้วันไหนเราได้ใช้วันไหนเราได้ใส่เราก็จะได้มีเนาะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าจะได้ทันใช้ทันเวลาค่ะคุณลูกค้าทันใช้ทันเวลาแน่นอนคุณลูกค้าคะเพราะว่าทางร้านนะคะจัดโปรโมชั่นให้ตลอดเดือนมกราคมนี้เลยนะคะเพราะว่าเดือนกุมภาตั้งแต่เดือนกุมภาเป็นต้นไปนี่คืองานงานเยอะมากไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะเดี๋ยวก็จะเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะก็อยากให้มีผ้าถุงผ้าไทยสวยๆนะคะไว้ใส่นะคุณลูกค้าติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะผืนนี้สีดำค่ะต่อมากับสีม่วงสีม่วงอ่อนๆสีม่วงพาสเทลค่ะสีม่วงหวานๆสีม่วงพาสเทลสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่ชอบสีสันฉูดฉาดเลือกผ้าเซตนี้ได้เลยเพราะว่าเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าไทยผ้าทอลายเกสรคุณลูกค้าค่ะจะเป็นผ้าเฉดสีพาสเทลเนาะสีม่วงสวยๆค่ะสีม่วงสวยๆผืนนี้นะคะให้คุณลูกค้านะคะได้ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าจะสั่งตัดก็ได้นะสั่งตัดเป็นผ้าถุงสั่งตัดเป็นกระโปรงค่ะสวยงามค่ะคุณลูกค้าค่ะกระโปรงหางปลาก็ได้กระโปรงทรงย้วยก็ได้นะที่แบบว่าปล่อยทั้งหมดเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะแจ้งแค่รอบเอวแล้วเราก็ทิ้งเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะจะเป็นทรงย้วยสวยงามทรง circle skirt เลยใส่ดีใส่สวยใส่สบายค่ะหรือว่าจะตัดเป็นกระโปรงทรง เอ นะคะความกว้างพอประมาณนะคะคุณลูกค้านะก็สามารถแจ้งได้คุณลูกค้าชอบรูปแบบไหนเคยใส่แบบไหนก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้คุณลูกค้าค่ะแต่กระโปรงของร้านแม่มาแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะก็จะเป็นตามที่นุ่มรีวิวให้ดูให้ชมนี่แหละค่ะถ้าเป็นกระโปรงทรง เอ ก็ลักษณะแบบนี้เลยคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถแจ้งรายละเอียดไซส์เข้ามาได้เลยไม่ว่าจะเป็นรอบเอวสะโพกรวมไปถึงความยาวของกระโปรงคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งได้หรือว่าจะตัดเป็นความยาวสุดผ้าเลยอยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วค่ะความยาวสุดผ้ายาวสุดผ้าเลยอยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วก็ยินดีเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านเนาะ ไม่ว่าจะส่วนสูงแบบว่าสูงหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแบบเนี้ยก็ชอบแบบใส่ยาวๆใช่ป่ะแล้วเราใส่ส้นสูงเอาเนาะแล้วเราก็ใส่ส้นสูงใช่ไหมคะคุณลูกค้าสามารถบอกว่าตัดความยาวสุดผ้าเลยสามสิบเจ็ดนิ้วก็ได้หรือว่าคุณลูกค้านะคะเคยใส่แต่แบบว่าเลยเข่าไปนิดนึงสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ดแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านตัดให้ค่ะเดี๋ยวทางร้านตัดให้ค่ะยินดีมากๆค่ะคุณลูกค้าคะต่อมากันที่สีชมพูค่ะผืนนี้สีชมพูนะคะคุณลูกค้าขาสวยหวานละมุนมากๆจะเป็นเฉดสีพาสเทลนะถ้าเป็นลายเกสรที่เป็นผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอแบบนี้นะคะจะเป็นเฉดสีพาสเทลทั้งหมด จะเป็นเฉดสีพาสเทลทั้งหมดคุณลูกค้าขาผืนนี้สีชมพูสวยไหมคะผืนนี้สีชมพูสวยไหมสวยหวานละมุนตามากๆคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเป็นของขวัญของฝากได้ด้วยนะสั่งซื้อเป็นของขวัญของฝากได้ด้วยนะคะคุณลูกค้าขาสามผืน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสามผืน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมไปถึงนะคะก็มี